สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนรายวิชาภาษาไทยกับคุณครู Ratchadaporn นะคะ วันนี้เรื่องที่เราจะมาเรียนกันเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งทักษะในการเรียนภาษาไทยนะคะ ที่ต่อยอดมาจากการอ่านจับใจความนะคะ การฟังและการดูนะคะเพื่อสรุปความจากคลิปวิดีโอที่แล้วที่เราเรียนกันนะคะ เรื่องนี้เนี่ยก็คือการเขียนย่อความนั่นเองค่ะ การเขียนย่อความนะคะมันก็คือการเขียนข้อความที่นักเรียนเนี่ยเก็บใจความสำคัญก็คือนักเรียนเนี่ยจะต้องอ่านนะคะอาจจะอ่านเนื้อเรื่องอ่านบทความอ่านสารอ่านจดหมายอะไรต่างๆเนี่ยแล้วก็จับใจความสำคัญว่าเรื่องที่นักเรียนกำลังอ่านเนี่ยมันมีใจความสำคัญอะไร จากนั้นนำมาเรียบเรียงใหม่ให้มันมีขนาดที่สั้นและก็กระชับนะคะ เข้าใจได้ง่ายกว่าเดิมนะคะ แต่อันนี้เนี่ยมันจะมีขนาดยาวค่ะจับใจความถูกไหมคะในการอ่านจับใจความเนี่ยเราแค่ตอบให้ได้ว่าเรื่องที่เราอ่านเนี่ยมันคือเรื่องอะไรนะคะ โดยที่ไม่ต้องมีรายละเอียดหรือว่ามีใจความรองเนี่ยเข้ามาประกอบใช่ไหมคะแต่ในการเขียนย่อความเนี่ยจะต้องคงใจความรองหรือข้อความที่มันมีน้ำหนักที่เราคิดว่ามันค่อนข้างสำคัญมันเป็นสิ่งที่ควรจะเก็บเอาไว้ไม่น่าจะตัดทิ้งเนี่ยมันก็จะต้องอยู่ในนั้นด้วยนะคะ เพื่อให้รู้ว่าในบทความหรือสิ่งที่เราอ่านสื่อสิ่งพิมพ์ที่เราอ่านเนี่ยนะคะ ใครทำอะไรที่ไหนอย่างไรนั่นเอง โดยการเขียนย่อความเนี่ยมันจะต้องสรุปออกมาเป็นสำนวนภาษาของนักเรียน ในตอนใจความสำคัญน่ะเราเจอประโยคที่เป็นใจความสำคัญแล้วเราขีดได้เลยใช่ไหมคะแล้วเราก็เอาอันนั้นมาตอบเลย แต่ในเขียนย่อความเนี่ยนักเรียนจะต้องสรุปอีกทีหนึ่งให้มันเป็นสำนวนภาษาของเราเอง เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าทำยังไงถึงจะเป็นภาษาสำนวนของตัวเอง อันดับแรกนะคะ ให้นักเรียนเนี่ยอ่านเรื่องที่หนูต้องการจะย่อเนี่ยอย่างน้อยๆ2รอบ ตามขั้นตอนเลยไหมตามขั้นตอนอ่านจับใจความใช่ไหมคะรอบแรกอย่างน้อยๆหนูต้องอ่านสำรวจก่อนว่าเรื่องที่หนูอ่านเนี่ยมันเกี่ยวกับอะไรใช่ไหมคะกล่าวถึงอะไรมีเนื้อหาอะไรบ้างใช่ไหมคะแล้วก็รอบที่2ให้เรียนเนี่ยอ่านอย่างพินิจพิเคราะห์อีกทีหนึ่งนะคะว่าใครทำอะไรที่ไหนเนื้อหาสำคัญมีอะไรมีข้อคิดเห็นปรากฏไหมมีข้อเท็จจริงเกี่ยวกับอะไรบ้างนะคะเหตุและผลอะไรต่างๆเป็นอย่างไรนะคะอันนี้ต้องจับให้ได้เลยนะคะทั้งหมดแล้วก็ ขั้นตอนที่2นะคะก็คือให้นักเรียนเนี่ยจับใจความสำคัญของเรื่องที่เรียนอ่านเนี่ยเอามารวมกันทั้งหมดเลยว่าเราจับแล้วเราได้อะไรบ้างจากสิ่งที่เราอ่านนะคะ ส่วนวิธีสุดท้ายนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายก็คือให้นักเรียนเนี่ยเอาใจความที่นักเรียนได้นะคะ มาเรียบเรียงด้วยสำนวนภาษาของผู้ย่อก็คือตัวเราเองนั่นเองเราเป็นคนอ่านเนี่ยเราก็ย่อให้มันเป็นสำนวนภาษาของเราแบบที่เราอ่านแล้วเนี่ยเราจะเข้าใจได้ง่ายนะคะใช้ระยะเวลาในการอ่านที่น้อยลงนะคะ โดย ถ้อยคำนะคะที่ใช้เนี่ยจะต้องมีความเข้าใจง่ายกระทัดรัดนะคะได้ใจความบางทีเนี่ยอาจจะเปลี่ยนจากคำที่เป็นภาษาพิธีการเป็นทางการเป็นระเบียบแบบแผนอะไรต่างๆเนี่ยอาจจะเป็นคำที่เป็นภาษาพูดทั่วๆไปที่สามารถเข้าใจได้ง่ายอย่างเช่นสมมุติเป็นคำราชาศัพท์เราก็เปลี่ยนให้เป็นคำสามัญทั่วๆไปที่เรารู้ว่ามันแปลว่าอะไรนะคะเพื่อที่เผื่อว่าถ้าเราต้องไปเผยแพร่ให้ผู้อื่นฟังหรือว่าอ่านเนี่ยเขาก็จะได้เข้าใจว่าเราหมายถึงอะไรนั่นเองนะคะแล้วก็นอกจากนี้ก็ยังใช้สรรพนามบุรุษที่3นะหรือว่าใช้ชื่อนั้นเนี่ยโดยตรงไปเลยนะคะเพื่อที่จะกล่าวถึงเขานะแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญก็คือในการย่อความนะคะถ้าข้อความที่เรียนเอามาเนี่ยมันมีเครื่องหมายอัญประกาศหรือว่าเครื่องหมายคำพูดเมื่อนักเรียนนำมาเรียบเรียงหรือนำมาย่อใหม่นะคะนักเรียนจะต้องไม่ใส่เครื่องหมายนั้นซ้ำอีกนะคะเราตัดออกนะคะเพราะว่าเราไปย่อคำพูดเขามาเลยหรือแค่อาจจะไปย่อเรื่องว่าเขาพูดเกี่ยวกับเรื่องอะไรเท่านั้นแต่เราไม่ได้ยกคำพูดเขามานะคะถ้าแบบนั้นเนี่ยมันจะไม่ถือว่าเป็นการย่อความนะคะ ต่อมานะคะเป็นรูปแบบของการย่อความแน่นอนว่าการย่อความเนี่ยมันมีหลากหลายรูปแบบมากใช่ไหมคะเพราะว่าสื่อสิ่งพิมพ์หรือว่า เป็นหนังสือเป็นประเภทอะไรต่างๆเนี่ยมันมีหลากหลายรูปแบบมากนะคะดังนั้น มันก็จะมีรูปแบบย่อยๆเฉพาะที่แตกต่างกันออกไปแต่สิ่งที่สำคัญสิ่งที่เหมือนกันเลยก็คือส่วนประกอบในการย่อความนะคะมีอยู่2ส่วนส่วนแรกเลยก็คือส่วนนำอันนี้ต้องมีนะคะไม่มีเนี่ยไม่ได้เลยเพราะว่าส่วนนำเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญนะคะเพื่อบอกให้ทราบถึงแหล่งที่มาของเรื่องหรือสื่อนั้นๆที่เราเอามานั่นเองนะคะคนที่เขาไปอ่านงานของเราเนี่ยเขาก็จะได้รู้ว่าสิ่งที่เราย่อมาเนี่ยมันมาจากสื่อประเภทไหนนะคะเพื่อที่เขาอาจจะตามไปอ่านฉบับเต็มอย่างเงี้ยเขาก็จะได้รู้นะคะว่าเขาควรจะต้องไปตามที่ไหนนะคะส่วนอีกส่วนประกอบที่สำคัญส่วนที่2นะคะก็คือใจความที่เราย่อมาแล้วซึ่งไอใจความที่เราย่อมาแล้วนี้นะคะจะต้องเขียนขึ้นย่อหน้าใหม่และมีย่อหน้าเดียวเท่านั้นเราจะไม่เยินเยอะไม่มีแบบ2-3ย่อหน้าเพราะไม่งั้นเนี่ยมันก็จะไม่เป็นการย่อความใช่ไหมคะมันจะกลายเป็นการลอกงานของต้นฉบับเสียมากกว่าซึ่ง การใจความที่ย่อมาแล้วย่อหน้าเดียวเนี่ยนักเรียนเนี่ยก็สามารถเขียนแบบหลายบรรทัดก็ได้ไม่จำเป็นว่าจะต้องมีแค่บรรทัดเดียวเหมือนใจความสำคัญนะคะถ้าเป็นใจความที่ย่อแล้วจากการย่อความเนี่ยมีย่อหน้าเดียวจริงแต่มีได้หลายบรรทัดอาจจะมี3บรรทัด4บรรทัด5บรรทัดก็ได้นะคะขึ้นอยู่กับขนาดของเรื่องที่เรานำมาด้วยสมมุติหนังสือเป็นเล่มทั้งเล่มอย่างเงี้ยเราย่อแล้วอ่ะอย่างเก่งเลยเราอาจจะได้ สัก5หน้ากระดาษก็ได้อันนี้ก็ไม่ถือว่าผิดเพราะว่าเราต้องดูที่ขนาดของเนื้อเรื่องที่เรามาด้วยหรือ ถ้าอย่างเราอ่านนิทานนะคะที่เป็นเล่มสั้นๆเป็นเล่มขนาดที่ไม่ใช่ขนาด A4 เป็นขนาดเล็กลงอย่างเงี้ยเราอาจจะย่อแล้วเหลือ5บรรทัดอันนี้ก็ไม่ผิดนะคะเพราะว่ามันก็สมกับขนาดของเนื้อเรื่องต้นฉบับที่เราเอามานั่นเองนะคะ ทีนี้เรามาดูรูปแบบนะคะของย่อความกันบ้างว่ามันมีทั้งหมดกี่รูปแบบนะคะมีอะไรบ้างแต่ละรูปแบบเนี่ยจะต้องเขียนส่วนนำอย่างไรส่วนนำเนี่ยสำคัญเพราะว่าแต่ละรูปแบบเนี่ยตรงส่วนนำจะเขียนไม่เหมือนกันมีความคล้ายแต่ไม่เหมือนกันซะทีเดียวนะคะรูปแบบแรกเลยค่ะเรียน รูปแบบแรกนะคะก็คือเรื่องที่เราต้องการจะย่อความเนี่ยมันเป็นร้อยแก้วนะคะไม่ว่าจะเป็นบทความนิยายนิทานตำนานนะคะประวัติต่างๆถ้าเป็นรูปแบบนี้นะคะนักเรียนเนี่ยจะต้องบอกว่ามันเป็นประเภทอะไรก่อน อย่างตัวอย่างที่นักเรียนเห็นอยู่ในหน้าจอนี้มันคือนิทานถ้าสมมุติเรื่องที่หนูอ่านไม่ใช่นิทานนะคะ อาจจะเป็นตำนานหนูก็ใส่คำว่าตำนานแทนนะคะอันนี้ก็จะเปลี่ยนไปตามสื่อที่เราเอามาเนาะแล้วก็หลังจากนั้นสิ่งที่ต้องมีเหมือนกันก็คือเรื่อง นิทานหรือบทความหรือตำนานที่เอามาเนี่ยมันเรื่องอะไรนักเรียนก็เขียนใส่ลงไปว่าเรื่องอะไรของหน้าที่นี้หมายถึงผู้แต่งนะคะว่าหนังสือบทความนิยายนิทานตำนานประวัติอะไรเนี่ยใครคือผู้แต่งนะคะนักเรียนก็ใส่ลงมาอันนี้เนี่ยบางสำนักบางตำราเรียนของหนังสือบางเล่มเนี่ยอาจจะใช้คำว่าผู้แต่งนะคะขอให้รู้ไว้ว่ามันเหมือนกันนะคะใช้คำว่าของก็ได้นะคะใช้คำว่าผู้แต่งก็ได้ความหมายเดียวกันค่ะนักเรียนจากนั้นนะคะคือคำว่าจากคำว่าจากนี่คือจากแหล่งที่มาว่า บทความนิยายนิทานเนี่ยมาจากหนังสือเรื่องอะไรชื่อของมันเนี่ยชื่อเต็มๆว่าอะไรอาจจะเป็น หนังสือนิทานกล่อมเด็กก่อนนอนอะไรนี้ก็ได้แล้วมันก็จะมีเรื่องย่อยใช่ไหมคะอันนี้ก็จะแล้วแต่ว่าสื่อที่เราเอามาเนี่ยมันคือชื่ออะไรเราก็ใส่ไปตามนั้นนะคะหน้าก็คือข้อความที่เราอ่านเนี่ยเราอ่านตั้งแต่หน้าเลขอะไรถึงเลขอะไรหรือบางทีเนี่ยสมัยนี้มันค่อนข้างทันสมัยใช่ไหมคะบทความหรือนิยายอะไรต่างๆบางทีเนี่ยมันเป็นรูปแบบของออนไลน์นะคะเราก็สามารถขีดละไว้ได้หรืออาจจะเขียนว่าไม่ปรากฏก็ได้นะคะเพราะว่ามันมาจากสื่อออนไลน์เนาะสมัยนี้มันไม่ได้เป็นหน้าเรียงกันเหมือนหนังสือนะคะแล้วก็จะตามด้วยคำว่าความว่านะคะหลังจากนั้น พอเป็นคำว่าความว่านักเรียนเนี่ยจะต้องขึ้นบรรทัดใหม่นะคะแล้วก็เขียนเนี่ยย่อหน้าเนี่ยเถิบเข้าไปแล้วเราก็มาเขียนเลยว่าสิ่งที่เราได้จากการอ่านเนี่ยเราได้ใจความว่าอะไรบ้างเราย่อออกมาแล้วเราเรียบเรียงให้เป็นสำนวนเป็นภาษาของเราแล้วเนี่ยเราได้ความว่าอะไรเราก็เขียนใส่ลงไปได้เลยค่ะ ต่อมารูปแบบที่2นะคะรูปแบบที่2เนี่ยเป็นแบบจดหมายสมมติว่าเราอาจจะไปอ่านจดหมายนะคะใน วรรณกรรมนะคะหรือในพงศาวดารบันทึกจดหมายเหตุต่างๆนะคะเราอาจจะได้เรียนกันในอนาคตเนาะ เราก็จะต้องมีการย่อความขึ้นมาเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยบางทีจดหมายเนี่ยมันยาวเกินใช่ไหมคะมีหลายเรื่องมีข้อมูลเยอะแยะมากมายเนี่ยถ้าเราย่อเก็บไว้เนี่ยเราก็จะได้จำได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะคะมาดูรูปแบบกัน นะคะก็จะส่วนนำเลยก็คือจดหมายของเนี่ยก็คือของใครเนี่ยเป็นผู้แต่งหรือเป็นผู้ส่งจดหมายฉบับนี้มานะคะถึงใครเราก็ใส่ลงไปนะคะเรื่อง เราก็ใส่ลงไปว่าจดหมายนี้เนี่ย เขาเขียนเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะคะเราก็ใส่ลงไปลงวันที่นะคะเรียบร้อยแล้วก็ความว่าหลังจากนั้นก็เหมือนเดิมค่ะขึ้นบรรทัดใหม่แล้วก็เขียนนะคะเขียนย่อความจากสิ่งที่เราอ่านมาได้เนี่ยว่าเมื่อเราอ่านแล้วเนี่ยเราได้ข้อสรุปว่าอะไรนะคะใส่ลงไป ถัดมานะคะแบบที่3เนี่ยอันนี้เนี่ยจะเป็นหนังสือราชการอันนี้เนี่ยถึงแม้ว่ามันจะดูไกลตัวของเราแบบว่าเราอยู่แค่ชั้นประถมเองเราคงอาจจะไม่ได้อ่านหรอกแต่ก็ไม่แน่นะคะเรียนในอนาคตเนี่ยเราอาจจะได้มีโอกาสเรียนรู้สิ่งต่างๆเหล่านี้ก็ได้ใช่ไหมคะเราก็เรียนรู้ไว้เป็นพื้นฐานเนาะในส่วนของถ้าเป็นรูปแบบของหนังสือราชการเนี่ยก็เช่นเดียวกันนะคะก็จะต้องบอกว่าของคือมาจากหน่วยงานไหนหน่วยงานใดเป็นคนเขียนหนังสือนี้ขึ้นมานะคะถึงใครถึงอาจจะถึงบุคคลนะคะถึงหน่วยงานเนี่ยก็ได้นะคะตามหนังสือที่เราอ่านเลยว่าเขาพูดเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะคะเรื่องก็ใส่ชื่อเรื่องนะคะเลขที่อันนี้เนี่ยจะอยู่ในหนังสือของมันอยู่แล้วนะคะเราก็แค่ดูแล้วก็มาใส่เท่านั้นเองลงวันที่ให้เรียบร้อยนะคะความว่าแล้วก็ขึ้นย่อหน้าใหม่เลยนะคะเหมือนเดิม ต่อมารูปแบบที่4นะคะก็คือแบบร้อยกองนั่นเอง แบบร้อยกองเนี่ยจะมีความแตกต่างจากการเขียนย่อความรูปแบบอื่นๆเนื่องจากว่าร้อยกองเนี่ยมันเป็นคำประพันธ์ใช่ไหมคะมันมีรูปแบบมันมีฉันทลักษณ์บางทีเนี่ยเขาใช้คำที่มันกินความมากเป็นคำที่เป็นคำศัพท์เฉพาะเราจะต้องแปลความก่อนทั้งบทร้อยกองทั้งบทประพันธ์ที่เราอ่านนั้นนะคะให้นักเรียนเนี่ยแปลความออกมาก่อนนะคะว่าทั้งหมดเนี่ยมันกล่าวถึงเรื่องอะไรแล้วเราค่อยเอามาเขียนนะคะไม่ใช่ว่าเอาไปเจอกร8มานะคะแล้วก็ เอาอ่านวรรคนี้วรรคแรกอันนี้สำคัญอันนี้ดึงมาวรรค2ไม่สำคัญไม่เอาตัดทิ้งวรรค3สำคัญแล้วก็มาเขียนเรียงกันอันนี้ไม่ใช่นะคะถ้าเป็นร้อยกองเราต้องอ่านทั้งหมดนะคะอ่านทั้งหมดโดยละเอียดแล้วก็แปลออกมาก่อนนะคำศัพท์มีคำศัพท์ไหนบางคำที่เราไม่รู้เราก็แปลความหมายแล้วเราค่อยสรุปรวมว่าทั้งหมดทั้งมวลเรื่องนี้มันเกี่ยวกับอะไรนะคะแล้วเอามาเขียนย่ออีกทีหนึ่งนะคะ ตรงนี้ตัวอย่างนะที่นักเรียนเห็นบนหน้าจอเนี่ยโครงสี่สุภาพเนี่ยอันนี้คือประเภทนะคะของคำประพันธ์นะถ้าเรื่องที่เราอ่านไม่ใช่โครงสี่สุภาพเนี่ยเราก็เปลี่ยนนะคะสมมติเรื่องที่เราอ่านเป็นกร8เราก็ใส่ว่ากร8นะคะแล้วก็ตามด้วยเรื่องนะคะของตอนจากอะไรพวกนี้เหมือนกับรูปแบบอื่นเลยค่ะนักเรียนเพียงแต่ว่าเราต้องเขียนส่วนนำให้ถูกนั่นเอง ต่อมารูปแบบที่5นะคะ อันนี้เนี่ยก็คือพระราชดำรัสนะคะ พระบรมราโชวาท โอวาทสุนทรพจน์นะคะ ปาฐกถา คำปราศัยต่างๆอันนี้จริงๆเราก็จะเจอได้ในชีวิตประจำวันเนาะ ในอาจจะเป็นช่วงวาระโอกาสปีใหม่นะคะ เทศกาลต่างๆเนี่ย มันก็จะมีพระราชดำรัสของพระบรมวงศานุวงศ์หรือว่าพระมหากษัตริย์พระราชินีต่างๆเนี่ยเขาก็จะออกพระราชดำรัสออกมานะคะ บางทีเนี่ย มันก็มีขนาดสั้นอยู่แล้วนะคุณครูคิดว่า แต่ว่าบางทีเนี่ยเขาอาจจะใช้คำที่เราอ่านแล้วมันเข้าใจได้ยากค่อนข้างยาก บางทีเป็นคำศัพท์เฉพาะเราก็ต้องไปแปลความนะคะเพื่อที่จะย่อออกมาว่าท่านเนี่ยกำลังพูดเรื่องอะไรกำลังต้องการจะสื่ออะไรให้กับผู้ฟังผู้อ่านนั่นเองนะคะ โดยรูปแบบนี้เนี่ยนะตรงคำปราศัยเนี่ยนะคะก็จะเป็นประเภทของมันใช่ไหมคะถ้าเราอ่านพระราชดำรัสนะคะเราก็ใส่คำว่าพระราชดำรัสเราก็บอกไปว่าเป็นพระราชดำรัสของใครนะคะอาจจะเป็นพระมหากษัตริย์นะคะพระบรมวงศานุวงศ์เป็นข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ที่เขาให้โอวาทอะไรต่างๆนะคะเราก็ใส่มาแก่ก็คือ คนที่เขาพูดเนี่ยเขาพูดประทานแก่ใครพูดให้ใครฟังณที่นั้นอย่างถ้าเป็นพระราชดำรัสนะคะส่วนใหญ่เนี่ยอาจจะเป็นของพระมหากษัตริย์หรือพระบรมวงศานุวงศ์ซึ่งจะพูดแก่นักศึกษาที่จบปริญญาตรีสำเร็จการศึกษาต่างๆนะคะไปตามโรงเรียนนะคะตามมหาลัยต่างๆนะก็ใส่ไปนะคะส่วนใหญ่พวกนี้เนี่ยมันจะมาในรูปแบบของรูปภาพใช่ไหมคะเรามักจะเห็นกันตามในโซเชียลเนาะมันก็จะมีข้อมูลบอกอยู่แล้วอันนี้ไม่ยากนะคะเรื่องก็คือเรื่องที่ท่านพูดเนี่ยมันเกี่ยวกับเรื่องอะไรเนื่องในโอกาสอะไรอย่างที่คุณครูบอกบางทีเป็นวันสำเร็จการศึกษาใช่ไหมคะวันปีใหม่วันเทศกาลต่างๆท่านก็จะออกมาพูดให้กับคนฟังนั่นเองนะก็คือสถานที่นะคะว่า สถานที่ที่ท่านพูดเนี่ยคือสถานที่ไหนนะคะก็ใส่ลงไปแล้วก็วันที่ความว่าเหมือนเดิมนะคะสเต็ปเดิมอย่าลืมนะคะมีคำว่าความว่าด้วยแล้วก็ค่อยขึ้นบรรทัดใหม่นะคะเขียนข้อความที่เราย่อออกมาได้นะคะ ต่อมารูปแบบสุดท้ายค่ะเรียนรูปแบบสุดท้ายนะคะก็คือเป็นบทสัมภาษณ์ข้อมูลต่างๆอันนี้บางคนก็จะดูว่าไกลตัวอีกแล้วว่าหนูอยู่แค่ประถมหนูจะไปสัมภาษณ์ใครนะคะอันนี้เนี่ยขอให้เราเรียนรู้เอาไว้เป็นพื้นฐานนะคะในอนาคตเนี่ยเมื่อเรียนศึกษาในระดับชั้นต่อๆไปเนี่ยมันจะมีการทำรายงานเกิดขึ้นมีการศึกษาข้อมูลมีการลงพื้นที่นักเรียนเนี่ยอาจจะต้องไปสัมภาษณ์ข้อมูลนะคะเพราะว่าการหาข้อมูลเนี่ยมันไม่ได้จำกัดอยู่แค่ว่าเราจะหาข้อมูลแค่ในห้องสมุดหรืออินเทอร์เน็ตบางข้อมูลไม่มีบันทึกไว้เลยนะคะ บางข้อมูลเนี่ย อันนี้ขอนอกเรื่องนิดหนึ่งนะคะบางข้อมูลเนี่ยมันเป็นเกี่ยวกับเรื่องความเชื่อบ้างวัฒนธรรมใช่ไหมคะวิถีชีวิตของคนในชุมชนของคนในพื้นที่อย่างเงี้ยซึ่งมันไม่มีบันทึกไว้ในตำราหรือว่าในอินเทอร์เน็ตเลยเราไม่สามารถค้นได้เราก็จะต้องใช้วิธีการสัมภาษณ์ข้อมูล ไปสัมภาษณ์ผู้เฒ่าผู้แก่นะคะ วิทยากรผู้ที่มีความรู้ต่างๆนะเป็นไกด์ท้องถิ่นอะไรต่างๆ แล้วเราก็นำข้อมูลที่ได้จากเขาเนี่ยมาย่อใส่ในรูปแบบตามตัวอย่างวิดีโอนี้เลยค่ะนักเรียนก็จะมีบทสัมภาษณ์นะคะ เรื่องที่เราไปสัมภาษณ์นะคะ สัมภาษณ์เรื่องอะไรหรือบางทีเราไปอ่านนะคะ บทสัมภาษณ์จากในทีวีหรืออะไรต่างๆ เราก็เอามาย่อได้นะคะ เอาไว้ใช้อ้างอิงในการทำงานต่อไปได้ในอนาคตนะคะ แล้วก็มีผู้ให้สัมภาษณ์ต่างๆนะคะ ในส่วนของอาชีพและสถานที่นี้เนี่ย อันนี้จริงๆแล้วเนี่ยขึ้นอยู่กับเรากำหนดนะคะ ว่าเราเนี่ย ต้องการข้อมูลอะไรเกี่ยวกับผู้สัมภาษณ์บ้าง บางในการสัมภาษณ์ข้อมูลเนี่ยบางทีเนี่ยก็ถามอายุด้วยนะคะถามบ้านเลขที่ หรือบางทีเนี่ยก็จะถามแค่อาชีพกับสถานที่ที่ ข้อมูลสัมภาษณ์นั้นนะว่าคนที่สัมภาษณ์เนี่ยเขาไปสัมภาษณ์กันที่ไหนนะคะ ก็ใส่ลงไปตามนั้นนะคะ เหมือนเดิมเลย ทีนี้คุณครูพูดอย่างเดียวเนี่ยมันก็ไม่เห็นภาพใช่ไหมคะหลาย ๆ คนก็งงว่าเอาถึงเวลาจริงก็ต้องทำยังไงล่ะก็ยังไม่เข้าใจ ดังนั้นมาดูตัวอย่างกันค่ะนักเรียน อันนี้คุณครูยกมาให้ดูหนึ่งตัวอย่างนะคะ นี่เป็นบทความเนี่ยเห็นไหมคะว่าที่คุณครูเอามาเนี่ยไม่ได้มาจากหนังสือนะคะ อันนี้เนี่ยเป็นวารสารออนไลน์นะคะ สมัยนี้แล้วก็โลกมันพัฒนาขึ้นทุกวันเนาะ เราก็ปรับเปลี่ยนจากหนังสือมาเป็นออนไลน์แทนนะคะ อันนี้คือบทความนะคะ เห็นไหมนักเรียนดูนะคะ ข่าวสารด้านยาและผลิตภัณฑ์สุขภาพที่เป็นรูปเนี่ยขึ้นประกอบกับตัวย่อความที่คุณครูย่อมาแล้วนะคะ สีแดงเนี่ยคือที่คุณครูใส่ตอบลงไปนะ คุณครูย่อมาแล้วบทความเรื่องอะไรนี่เลยสีเขียวตรงนี้เลยนะคะ อันนี้เนี่ยคือชื่อบทความนั่นเองว่าเรื่องที่เราอ่านเนี่ยมันคือเรื่องอะไรนะคะ ของก็คือผู้เขียนหรือสำนักพิมพ์ของนิตยสารวารสารบทความอะไรเนี่ยมันเป็นของใครเป็นของผู้ใดเป็นคนเขียนขึ้นณที่นี้เนี่ยคนที่เขียนคือกองเภสัชกรรมนะคะสำนักงานอนามัย คุณครูก็ใส่มานะคะ ให้เรียบร้อยจากนั้นจากอันนี้มาจากหนังสือนิตยสารอะไรนะเราก็ใส่ไปมันก็มาจากนิตยสารข่าวสารด้านยาและผลิตภัณฑ์สุขภาพนั่นเองเห็นไหมคะว่าอยู่ข้างบนเลยนะคะ ทีนี้บางคนอาจจะงงว่าแล้วครูรู้ได้ไงว่ามาจากนิตยสารใช่ไหมในเมื่อครูเอามาจากในเน็ตนะคะ มันมีวิธีการสังเกตอยู่ค่ะนักเรียน ถ้าเป็นนิตยสารเนี่ยเราจะดูได้จากข้อมูลตรงนี้ค่ะนักเรียน ที่เป็นคำว่าปีที่ 8 ฉบับที่นะคะประจำเดือน พวกเนี้ย ถ้ามีฉบับที่มีวันที่อย่างเงี้ยแปลว่ามันคือนิตยสารหรือวารสารนะคะเรียน เพราะว่ามันจะมีลักษณะบอกเฉพาะใช่ไหมคะ อย่างถ้าเป็นหนังสือเนี่ยมันก็จะเป็นสถานที่พิมพ์ต่างๆนะคะ ให้เรารู้ว่าพิมพ์ครั้งที่เท่าไหร่แล้วในพศอะไรพิมพ์ที่โรงพิมพ์ที่ไหนสถานที่อะไรบ้านเลขที่อะไรเงี้ยเราก็พอจะดูออกว่าอ๋อสื่อที่เราเอามาเนี่ยมันคือนิตยสารนะมันคือหนังสือนะเราก็สามารถดูได้นะคะ ส่วนหน้าเนี่ยแน่นอนว่ามันเป็นออนไลน์นะคะเขาจะไม่มีเลขหน้าบอกนะคะ อันนี้ก็ขีดแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือเขียนคำว่าไม่ปรากฏก็ได้นะคะ เขาจะได้รู้แหล่งที่มาเนาะแล้วก็ตามด้วยความว่าเห็นไหมคะว่า ข้อความที่คุณครูย่อใหม่เนี่ยคุณครูจะขึ้นบรรทัดใหม่นะคะ เราจะไม่เอาข้อความที่เราย่อเนี่ยไปเขียนติดกับคำว่าความว่านะคะ นักเรียนต้องขึ้นบรรทัดใหม่นะคะ อ๋ออีกอย่างหนึ่งนะคะ ส่วนนำของการย่อความเนี่ย หลายคนเนี่ยลายมืออาจจะเขียนตัวเล็กบ้างตัวใหญ่บ้างนะคะ อาจจะไม่จำเป็นต้องเว้นที่เยอะแบบคุณครูก็ได้นะคะ เราดูความเหมาะสมของสื่อของข้อความที่เราไปเอามานะคะ หรือถ้าอยากเป็นแบบฝึกหัดถ้ามี pattern มาให้แล้วเราก็ใส่ไปตามนั้น อันนี้ก็ไม่เป็นไรนะคะ อันนี้ยกตัวอย่างในกรณีที่เราเขียนใหม่เองทั้งหมดเลยนะคะเราก็จะได้เขียนได้อย่างถูกต้องนะคะ เห็นไหมคุณครูก็ย่อมาแล้วเรียบร้อยว่ามีแค่อะไรบ้าง นักเรียนดูเนื้อความนะคะ ในตัวอย่างที่คุณครูยกมาเนี่ยมันเป็นตัวเลขใช่ไหมคะ มันมีการยกตัวอย่าง มีการลำดับว่า 1 คืออะไร 2 คืออะไร 3 คืออะไร แต่เวลาเอามาเขียนย่อความจริงๆเนี่ยเราจะตัดตัวเลขพวกนี้ออกหมดเลยค่ะเรียนเราจะมาเขียนรวมกันไปเลยนะคะ ถ้าเกิดสมมติว่าเราอ่านมันมี 10 ข้อ ข้อไหนที่มันมีข้อความที่มันใกล้เคียงกัน มันน่าจะอยู่ด้วยกันได้เนี่ยเราก็รวมไปเลยนะคะ แล้วก็ย่อๆเอามารวมกัน เอามาเรียบเรียงกันใหม่นั่นเอง ตามตัวอย่างที่เห็นกันอยู่นี้เลยค่ะ เห็นไหมคะว่าการเขียนย่อความเนี่ยไม่ได้ยากเลยใช่ไหมคะ เราก็ต้องมีทักษะพื้นฐานนั่นคือการอ่านจับใจความนั่นเองนะเป็นสิ่งที่สำคัญเลยที่จะทำให้การเขียนย่อความของเราเนี่ยมันมีประสิทธิภาพมันมีความสมบูรณ์นะคะ อ่านแล้วเข้าใจได้อย่างชัดเจนนะคะ แบบฝึกหัดของเราวันนี้นะคะ มีอยู่ด้วยกัน 2 แผ่นนะคะ แผ่นแรกเนี่ยคุณครูให้บทความมานะคะ เรื่องย่านางคุณครูมี pattern มาให้แล้วด้วยว่าส่วนนำของข้อความเนี่ยมีอะไรบ้าง นักเรียนก็พิจารณาข้อความนะคะ ลองอ่านดูแล้วก็ ลองย่อความนะคะ สรุปด้วยสำนวนของตัวเองใส่ลงไปให้เรียบร้อยนะคะ ส่วนแผ่นที่2เนี่ย อันนี้ก็จะยากขึ้นมาสักนิดหนึ่งนะคะ อันนี้เนี่ย อันแรกเป็นบทประพันธ์ใช่ไหมคะ เป็นบทกลอน รู้สึกว่าจะเป็นกลอน8นะคะ เรื่องคนตัดไม้กับเทวานักเรียนก็อ่านจากทั้งหมดนะสรุปที่ได้นะคะ แล้วก็ต้องเขียนส่วนนำเขียนหัวเองด้วยนะคะ ย้อนกลับไปดูได้นะคะ ว่ามันอยู่ในรูปแบบไหนต้องเขียนอย่างไรนะคะทำให้ถูกต้องนะคะ ส่วนอันที่3นะคะ อันนี้เป็นรูปเนาะ เป็นพระราชดำรัสนะคะ ก็ไปทำมาให้ถูกต้องนะคะทำเสร็จแล้วก็ถ่ายรูปนะคะนำมาให้คุณครูชื่นชมนะคะสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ